สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็บ่ายวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันแรกของเดือนนี้มีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังในสองช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการช่วงเล่าข่าวนะครับพูดคุยกัน เรื่องของ อนามัยโพลท่านผู้ฟังครับมีการพบว่าประชาชนเนี่ยสวมหน้ากากป้องกันโควิด สิบเก้า มากขึ้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้เรื่องของการเอ่อเรื่องของการเริ่มใช้กฎหมายคุมกิจการดูแลผู้สูงอายุแล้วนะครับพร้อมกับคำแนะนำให้ผู้สูงอายุเนี่ยห่างจากโควิด สิบเก้า จะดูแลกันได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับทันตแพทย์อาคม ประดิษฐสุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับในช่วงเล่าลือครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบชุดสมุดโน้ตบรรจุกล่องเหล็กอย่างดีนะครับจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นครับส่วนจะเป็นใครหรือทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้จัดกิจกรรมพิเศษชื่อว่าช็อปกันทุกวันอังคาร at Shopee สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินนะครับรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาททุกวันอังคารตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษช็อปกันทุกวันอังคาร at Shopee สิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินนะครับรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาททุกวันอังคารตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่เป็นข้อมูลครับท่านผู้ฟังครับ มาถึงช่วงคำถามนะครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับจัดกิจกรรมพิเศษชื่อว่าช็อปกันทุกวันอังคาร at Shopee สิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินนะครับรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาททุกวันอังคารคำถามคือกิจกรรมดังกล่าวจะมีการจัดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับจากจังหวัดนครราชสีมาคุณสมบัติโนนทองนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ธนาคารออมสินได้อนุมัติสินเชื่อโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากและโอนเงินเข้าบัญชีผู้กู้ไปแล้ว สี่แสนสี่หมื่น กว่ารายด้วยกันนะครับจำนวนเงินที่ให้กู้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านซึ่งในจำนวนนี้เป็นลูกค้าสินเชื่อเสริมพลังฐานราก สามแสน กว่ารายให้กู้สูงสุดรายละ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหรือว่าสินเชื่อฉุกเฉินจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น รายให้กู้รายละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับธนาคารก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการสินเชื่อของธนาคารในครั้งนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนลงได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปได้ธนาคารออมสินต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ได้ยื่นกู้สินเชื่อและขออภัยสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของผลการสำรวจของอนามัยโพลนะครับพบว่ามีประชาชนสวมหน้ากากโควิดป้องกันโควิด สิบเก้า มากขึ้นไปพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับครับครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับผลออกมาอย่างนี้นี่สบายใจหน่อยนะฮะ
ก็ <laughs> ก็ยังชั่วหน่อยครับก็
ก็ยังชั่วหน่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ก็
ครับ
ก็อย่างน้อยก็เราได้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนแล้วก็ผมก็คิดว่าทางพี่น้องประชาชนก็น่าจะเข้าใจสถานการณ์นะว่าตอนนี้เอ่อมันเป็นเรื่องที่เราคงจะนิ่งนอนใจแล้วก็ชะล่าใจไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เองจริงๆคืออย่างที่เราได้รับทราบข่าวมานะว่า
อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวก็มีปรากฏการณ์ในเรื่องของการที่แม้ว่าโอเคยอดจำนวนเยอะๆไอ้สิ่งต่างๆทั้งหลายแหละที่วันหนึ่งเป็นหลายร้อยคนหรือว่าเป็นพันคนเนี่ย ผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งก็คือก็พี่น้องก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องของการคัดกรองเชิงรุก แต่ว่าในส่วนที่ไม่ไม่ไม่ใช่เชิงรุกเองก็ก็มีจำนวนที่น่าจะน่าจะคงตัวแล้วแต่ว่า
ครับ
มันก็ยังอาจจะมีประปรายอยู่ตรงนู้นบ้างอยู่ตรงนี้บ้างอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งตรงนี้มันมันเป็นสิ่งสัญญาณที่บอกเหตุว่าโดยข้อเท็จจริงเองจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเองเนี่ยไม่ไม่ระมัดระวังตัวเองเนี่ยเกิดสะเก็ดต่างๆเหล่านั้นเองหรือว่าจุดที่มันมีประปรายอยู่ตรงนั้นเองเนี่ยจะพลัดจับผลู
อืม
มีไทม์ไลน์มาอยู่ใกล้ชิดกันกับเราหรือไม่งั้นก็อาจจะมาอยู่ในพูดง่ายคือในอาจจะเป็นโต๊ะอาหารเดียวกันกับเราหรือว่าอาจจะเป็น กิจกรรมอะไรเดียวกันกับเราอะไรต่างๆพวกนี้แล้วเราไม่ระมัดระวังตัวตรงนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงได้เพราะฉะนั้น
ครับ
เวลาเราเห็นเรื่องของการสอบสวนเรื่องของไทม์ไลน์เรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยทุกคน ก็จะเห็นได้นะครับว่าคนที่อาจจะดูเหมือนอยู่ในในอีเวนต์เดียวกันหรือว่าในกิจกรรมเดียวกันเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ติดแต่อีกจำนวนหนึ่งติดนั่นก็แสดงว่าเออในส่วนของเหล่านี้เองเนี่ยก็แสดงบ่งบอกถึงสัญญาณว่ากรณีของคนที่ระมัดระวังตัวเองและป้องกันตัวเองเนี่ยก็ก็จะไม่ไม่ติดแม้ว่าจะอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน
อืม ครับ
นะครับในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้มันก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าเอ่ออันนี้คือตัวมาตรการที่สำคัญแล้วก็เป็นสำคัญที่แต่ว่าสำคัญที่สุด ที่จะต้องพูดถึงว่าเออณณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเพราะตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับว่าเอ่อการติดหรือไม่ติดเองเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เรื่องของการป้องกันตัวเองนะ
ครับ ครับการสำรวจนี่เรามีที่มาที่ไปยังไงครับคุณหมอ
เออคือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีการสำรวจเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเอ่อกระบวนการต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าในในแต่ละกิจกรรมหรือว่าในแต่ละที่อะไรต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่จะเป็นลักษณะของการสะท้อนหรือว่าเอ่อ ป้อนข้อมูลกลับเนี่ยไปให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ในส่วนของสังคมก็ได้รับรู้นะครับว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่า
ครับ
ล่าสุดตามที่คุณวีรวัฒน์ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเราสำรวจในช่วง สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นสัดส่วนที่ก็ต้องถือว่า
อืม
ดีขึ้นในภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่า
ครับ
คนที่สวมเป็นประจำเนี่ยถึง เก้าสิบสี่จุดสี่แปด นี่ก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ไม่ค่อยได้สวมเลยในจริงๆเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า เท่านั้นเองที่เหลือนอกนั้นก็อาจจะสวมบ้างไม่สวมบ้างอะไรต่างๆพวกนี้แต่จริงแต่แต่ส่วนหนึ่งเราต้องคำนึงถึงนะครับว่าโดยโดยข้อเท็จจริงเองจริงๆเนี่ยคำว่าสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเองเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงด้วยว่าเออเอ่อ
โอ้
กิจกรรมไหนที่มัน ยังไงก็ต้องสวมก็คือพูดง่ายก็คือหลักๆเลยก็คือเวลาที่จะต้องอยู่ร่วมกันกับผู้คนหรือว่า
ครับ
อยู่ในสถานที่ที่ไม่ไม่ไม่ใช่สภาพเปิดหรือว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ตัวคนเดียว
ครับ
ในกรณีที่เราอาจจะอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือไม่มีใคร อยู่ด้วยกับเราอยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่อยู่ในห้องคนเดียวหรือว่าอยู่ลักษณะของการที่อยู่ในถนนหนทางซึ่งไม่มีใครมายุ่งอะไรกับเราเลยอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าอยู่ในสนามโล่งๆอยู่ไกลๆอะไรต่างๆพวกนี้อะไรลักษณะแบบนี้ตรงตรงนี้เนี่ยการที่เราไม่ได้สวมหน้ากาก
อืม อ๋อ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรแต่เพียงแค่ว่าเออถ้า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 เมื่อไหร่ที่
ครับ
เริ่มที่จะมีผู้คนเข้ามาอยู่ใกล้ชิดในรัศมีเราเนี่ยประมาณสักพูดง่ายก็คือในรัศมีที่อาจจะสามารถที่จะ สื่อสารกันได้เรื่องต่างกันได้เรื่องต่างพวกนี้เนี่ยเราก็สวมหน้ากากอนามัยซะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ตามสถานีรถโดยสารหรือว่าจะขึ้นรถโดยสารหรือแม้กระทั่งในส่วนของการที่จะไปทำกิจกรรมในที่ต่างๆในห้องน้ำนะครับในสถานที่ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าสถานที่ราชการหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่อะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่เข้าไปในตัวสภาพของอาคารเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องมีความจำเป็นลักษณะของการที่จะ
ครับ
ลักษณะของการที่จะต้องสวมสวมไว้ก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเออคนคนคนที่มาใช้ก่อนหน้านี้ก่อนก่อนเออก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยอาจจะมีการไอจามอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะมีลักษณะของการ ใช้มือจับตรงนู้นจับตรงนี้อะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมัน มันส่วนหนึ่งก็คือถ้ามีกรณีมีคนไอจามมาก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเดินขึ้นมาหรือว่าเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นเองเนี่ย
ครับ
ลักษณะของตัวการฟุ้งฟุ้งกระจายของตัวพวกละอองต่างๆที่มีอยู่มันอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะยังไม่ได้ตกลงไปที่พื้นทีเดียวหรือว่าผิวสัมผัสเพราะว่าบางส่วนเองจริงๆเนี่ยก็คือในสภาพในหลายพื้นที่เองที่การเป็นสภาพพื้นที่ปิดแล้วมันอาจจะมีกระแสลมซึ่งก็เป็นกระแสลมที่อาจจะมาจากพวกเครื่องปรับอากาศต่างๆที่อยู่ในสถานที่ต่างๆเหล่านั้นที่ทำให้มันมันไม่ได้ตกลงไปผิวสัมผัสอะไรต่างๆตรงนั้นโดยตรง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นมาตรการลักษณะตรงที่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในสภาพพื้นที่ปิดแล้วยิ่งมีลักษณะของการติดเครื่องปรับอากาศด้วยอะไรต่างๆด้วยตรงนี้ ควรที่จะต้องสวมอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือเจ้าของสถานที่ก็ควรที่จะมีลักษณะของการที่จะหมั่นทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส ในจุดต่างๆโดยเฉพาะจุดที่มีโอกาสคนจะไปสัมผัสบ่อยๆเนี่ย
อืม
ให้ถี่มากขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณหมอเป็นห่วงไหมว่าถ้าเกิดสมมติเราไปสำรวจกันอีกครั้งหนึ่งประมาณสักกลางเดือนนี้แล้วผลมันเปลี่ยนไปทำไงครับคุณหมอ
ก็ก็นี่แหละครับก็คือสาเหตุส่วนหนึ่งที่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 เราอยากจะสำรวจกันอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นก็จริงๆเนี่ยก็คืออย่างที่อย่างที่ทราบนะฮะก็คือตั้งแต่
ครับ
ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยเราก็สำรวจเป็นระยะระยะก็ตอนนี้ก็ ห้วงระยะเวลาวันที่สิบถึงยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นการสำรวจครั้งที่สองซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีประชากร ตอบเข้ามาเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะตั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะฮะ ก็ก็เป็นจำนวนที่ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็กระจายตัวกันอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็ อาจจะมีบ้างในบางในบางพื้นที่เองอาจจะมีมีการตอบมา น้อยไปหน่อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็พยายามที่จะกระตุ้นว่าถ้ามีการสำรวจรอบที่เจ็ดเนี่ยก็อยากจะพยายามที่จะให้มีการกระจายตัวให้ให้เห็นภาพว่าในพื้นที่ในแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเขตเมืองเองหรือว่าเขตรอบนอกหรือว่าตลอดจนถึงในส่วนของตัวครับเพราะจริงๆตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้เองเนี่ยบางทีอาจจะต้องมีการให้คำแนะนำเพิ่มเติมกลับลงไปในส่วนของกลุ่มที่อาจจะบอกว่ากาดตกจริงๆนะครับในในลักษณะอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราเป็นห่วงอยู่ณขณะนี้เองอย่างอย่างกรณีของบรรดาที่มีคนมารวมตัวกันเยอะๆอย่างกรณีของศาสนสถาน
อืม อืม อ๋อลงไป ปลีกย่อยเลย ครับ ครับ ครับ
ต่างๆซึ่งเวลาที่เรามีกิจกรรมต่างๆที่ที่ที่มีอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างกรณีของศาสนสถานเองจริงๆอ่ะตอนนี้เองเนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งก็เป็นจำนวนที่ก็ยังเหลือแสดงว่าก็ยังมีตกหล่นไปอยู่ตั้งก็เกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อยนะครับในการที่ที่ที่จะต้องคำนึงถึงตรงนั้นเองคือถ้าถ้าอยู่ในที่โล่งอะไรต่างๆอยู่ข้างนอกมันก็คงไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเข้าไปในโบสถ์หรือว่าเข้าไปในส่วนที่มันเป็นลักษณะของตัวสภาพพื้นที่ที่มันอากาศมันไม่ได้ถ่ายเทได้เป็นอย่างดีการที่เราไม่สวมหน้ากากอะไรต่างๆแล้วก็ยิ่งมีผู้คน
อืม
มาร่วมทำบุญหรือว่ามาทำกิจกรรมอะไรต่างๆร่วมกันในจำนวนเยอะๆมันก็เป็นมันก็กลายเป็นความสุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆของของของเราตรงนี้ด้วย
อืม ครับ
ทั้งที่จริงๆในจุดประสงค์ของเราเราก็ต้องการไปเพื่อที่จะไป เรียกว่ารับบรรยากาศที่เป็นความสงบร่มเย็นแล้วก็ไป พึ่งพาทางใจอะไรต่างๆในการที่จะสวดมนต์หรือว่าในลักษณะของการที่จะทำกิจกรรม
ครับ
ทางด้านศาสนาหรือแม้กระทั่งในส่วนของบรรดาที่เป็นฟิตเนสหรือว่าโรงยิมนะครับคือจริงๆเนี่ยฟิตเนสหรือว่าโรงยิมอะไรต่างๆพวกนี้เองจริงๆเนี่ย ในคำแนะนำเองจริงๆที่ ที่ที่ที่เราเป็นห่วงเองจริงๆเนี่ยก็คือหมายความว่าบางทีเนี่ยมันด้วยความที่พื้นที่มันไม่ได้ใหญ่นะครับในในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น
ฮะ
ในข้อเท็จจริงเหล่านี้เองเนี่ยผมผมก็เชื่อได้เลยว่าในส่วนหนึ่งก็คือการออกกำลังกายที่เราจะต้องออกกำลังกายในส่วนของฟิตเนสหรือโรงยิมเองต่างพวกนี้เองเนี่ยสิ่งที่ให้คำแนะนำณปัจจุบันเนี่ยผมอยากให้เป็นลักษณะของการออกกำลังกายที่เป็นลักษณะ weight training
ครับ
หรือว่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออะไรต่างพวกนี้แต่ถ้าเป็นลักษณะของการที่จะต้องมีการใช้แบบลักษณะเป็น ที่ทางภาษาทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาใช้คำว่า cardiovascular system อะไรต่างๆนี้ก็คือหมายความว่าทำให้เหนื่อยแล้วก็มีการหอบกันเยอะๆอย่างกรณีของการปั่นจักรยานหรือวิ่งสายพานอะไรต่างๆพวกนี้ ซึ่งซึ่งตัวนั้นเองจริงๆอ่ะตัวนั้นเองเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราเหนื่อยลักษณะแบบนั้นเองแล้วเราใส่หน้ากากเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้เราเนี่ยลำบากใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าการสูดหายใจอะไรต่างๆพวกนี้ถ้ามีแมสมีอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราหายใจได้ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยมันมันอาจจะต้องมีลักษณะของการจัดรูปแบบที่มีลักษณะของการที่จะ
อืม ครับ
ให้มีลักษณะเป็นการส่วนเป็นส่วนตัวหรืออาจจะเป็นห้องส่วนตัวไปอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
จะดีจะดีกว่าเพราะว่าตรงตรงนี้เองมันมันมันเป็นส่วนที่ เอ่อเรียกว่าเป็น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 ความเสี่ยงอยู่อยู่พอสมควรแล้วก็เรื่องของการที่เรามีเหงื่อมีอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
บางครั้งบางคราวการไอจามเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ผิวสัมผัสหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้มันก็อาจจะต้องทำความสะอาดอย่างอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เป็นประจำนะฮะอะไรต่างๆพวกนี้ด้วย
อืม
ส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป็นตัวที่ ที่สำคัญที่ที่ที่ผมคิดว่าคงคงคงเป็นประเด็นที่ที่อยากจะกระตุ้นเตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ครับ ครับมันก็ต้องค่อยๆค่อยๆปรับไปไหมให้คุณหมอเพราะบางทีมันอาจจะ
ครับใช่ครับ
เงื่อนไขมันอาจจะค่อยๆคลายลงไปทีนิดทีนิดถ้าสมมติสัปดาห์นี้อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นยอดมันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะต้องคลายลงอย่างนั้นไหมฮะคุณหมอ
ก็ก็ส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่เราเห็นก็คือเราพยายามที่จะทำให้เป็นลักษณะก็คือถ้าเอในกรณีที่เราจะเอคลายในเรื่องของการไม่ไม่สวมหน้ากาก
ครับ
ลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของลักษณะของกลุ่มก้อนที่เป็นลักษณะ bubble จริงๆ
อืม
bubble จริงๆหมายความว่าเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันซึ่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับที่อื่นๆนะฮะเหมือนเหมือนกันกับเอลักษณะที่เอ่อเนี่ยที่เอ่อในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ ประเทศไทยเราจัดเรื่องของแบดมินตันระดับโลกเนี่ยสามรายการซ้อนอะไรต่างๆพวกนี้มาตรการต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยเราเราเราก็จะเห็นนะครับว่าจ
อ่าใช่ครับ <laughs> คนดูอยู่นอก
ริงๆเราก็ไม่ได้ให้นักกีฬาสวมหน้ากากเวลาเล่นแบดนะครับเพราะว่า
ครับ
โอเล่นอย่างเงี้ยไปสวมหน้ากากผมว่า
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวคุณหมอเป็นลม
ผมว่านักกีฬาเราเป็นลมไปไปไปซะก่อนคือคือตรงนี้เรามีมาตรการต่างๆหลายอย่างนะครับหลายกรณีตั้งแต่เรื่องของการทำความสะอาดบ่อยๆแล้วก็เรื่องของการที่นักกีฬาแต่ละคนในในในแต่ละชาติก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็เออจะจะมามีโอกาสมาเจอชาติอื่นหรือว่ามาเจอกรรมการก็เฉพาะ
ฮะ ครับ
ตอนที่เราลงแข่งกีฬาแล้วก็จังหวัดที่มีการแข่งขันอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็เราก็จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการสัมผัสเรื่องของอะไรต่างๆตรงตรงนั้นกันซึ่งที่ผ่านๆมาตลอดระยะเวลาสามสามรายการใหญ่ตรงนั้นเองที่ทาง
อ่าใช่
สมาคมเอแบดมินตันแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพต่างๆตรงนี้เองเนี่ยก็สร้างความเรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับ
ใช่ใช่
ทางโอลิมปิกสากลอยู่พอสมควรนะครับว่าเอาโอเคเราเราจัดได้ดีแล้วก็เราสามารถที่จะป้องกันลักษณะของการที่จะ
ฮะ
มีโอกาสในการติดเชื้อระหว่างกันแต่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 จริงๆเนี่ยมันมันมีมีปรากฏการณ์อยู่นะครับว่าโอเคมีนักกีฬาบางคน
ครับ
มีเชื้อโควิดอยู่แต่ว่าไม่ได้กระจายไปให้คนอื่นเนื่องจากว่าเรามีการป้องกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็บังเอิญบังเอิญว่าก็เป็นนักกีฬานะมีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยโควิดก็ไม่ได้ทำอะไรอันตรายอะไรให้กับนักกีฬาท่านนั้นนะครับ
ฮะมีใช่ ฮะ อ๋อครับ รู้สึกท่านนั้นจะไม่ได้ลงด้วยฮะตอนแรกๆยังไม่พ้นสิบสี่วันแต่พอพ้นแล้วก็อีกรายการหนึ่งก็ลงได้ไม่เป็นไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับและนี่ต้องต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าการจัดแบดมินตันของเรานี่โอลิมปิกจะเอาไปใช้ที่โตเกียวด้วยนะคุณหมอใช่ไหมฮะ
ก็ผมคิดว่าตรงตรงนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นเป็นไฮไลท์สำคัญของประเทศถ้าหากว่าทางโอลิมปิกสากลเนี่ยเขาก็เห็นมาตรการเหล่านี้แล้วก็เขาเอาเอาแบบตรงนี้ก็แสดงว่าเอาโอเคเขา
ครับ โหเข้มมาก อืม
ยกเคสตัวอย่างจากประเทศไทยเราที่ที่เราจัดสามรายการซ้อนเป็นระดับโลกแล้วก็สามารถที่จะป้องกันอะไรต่างๆตรงนี้ได้
ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าญี่ปุ่นอาจจะขอบคุณประเทศไทยเป็นอย่างมากเพราะว่าการไม่จัดกีฬาโอลิมปิกรอบนี้เองเนี่ย
อืม โอ้เหนื่อย
เรียกว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเสียหายมหาศาลนะครับเพราะว่าลงทุนไปเยอะและทีนี้ตัวที่สำคัญก็คือ
ใช่ครับ ครับ
ที่น่าสงสารมากที่สุดก็คือ ชื่อเสียงของประเทศในแต่ละประเทศหรือว่านักกีฬาแต่ละคนที่แหมเตรียมพร้อมมาตั้งสี่ปี <laughs> มาเข้าปีที่ห้าแล้วเข้าปีที่หกก็ยังจะไม่ได้แข่งอีกเรื่องต่างพวกนี้มันก็
เออ
หมดกำลังใจอยู่พอสมควรแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ลุ้นนะฮะว่าเอออยากให้มีการป้องกันตัวเองแล้วก็อย่างกรณีของของการดูแล
ครับ
อย่างไรที่สุดก็คือบ้านเราเองนี่แหละก็
ฮะ
ก็ก็ดูแลกันแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นเตือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยในหลักการของอนามัยโพลเนี่ยหลักๆเลยก็ก็อย่างที่ว่าก็คือหมายความว่าเราพยายามที่จะสำรวจมาแล้วก็เอามาบอกกล่าวแล้วก็มากระตุ้นเตือนว่าเอ๊ะตรงนั้นอาจจะหย่อนไปหน่อยนะอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็เอ๊ะตรงนี้อ่าโอเคค่อนข้างดีแล้วแต่ว่าดีแล้วเนี่ยก็อย่าอย่าชะล่าใจแล้วก็พยายามที่จะดูแลกันแต่ตอนนี้ก็คือเราพยายามที่จะโฟกัสลงไปนะครับว่าเออจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงจริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะ
ครับ
ส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังกลุ่มเป้าหมายต่างๆเหล่านั้นให้ได้ช่วยกัน
อ๋อ
กำชับแล้วก็ได้มีการดูแลกันนะครับในส่วนพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยภาพรวมเราอาจจะเห็นว่าเออบางที่นี่ว่าเอออย่างกรณีของคำว่าใส่เป็นประจำเนี่ยเอ่อ
ครับ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเอ่อหรือว่าหรือว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่จริงๆเนี่ยก็คือมันแสดงว่าเออบางที่เองจริงๆเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่บางที่เองจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใส่แต่ไอ้จุดที่ว่าไม่ค่อยได้ใส่นี่บางทีอาจจะจริงๆมันอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าต้องใส่ก็ได้
ครับ
อะไรต่างๆลักษณะนี้แต่อันนี้มันเป็นลักษณะของการ ดูข้อมูลเป็นภาพรวมเฉยๆนะครับ
อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เอ่อจริงๆอยากให้ให้คุณหมอเล่าถึงวิธีการบริหารจัดการของแบดมินตันซะหน่อยครับว่าเขาบริหารยังไงทำไมถึงเอ่อจะกลายเป็นต้นแบบและแข่งได้ยังไงจริงไม่มีคนดูนะคุณหมอ
ก็จริงๆเนี่ยก็คือโดยหลักโดยหลักที่ผ่านๆมาเนี่ยก็คือทางกระทรวงเราเองเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองก็ให้คำแนะนำเรื่องของการที่
ครับ
อย่างกรณีของตัวของนักกีฬาที่มาเนี่ยทุกคนเนี่ยผ่านการทำเรียกว่าเอเรียกว่าควอรันทีนตัวเองมาตั้งแต่ก่อนที่จะออกเดินทางออกมาจากจากประเทศเขาแล้วแล้วนะครับอย่างน้อยก็ประมาณสิบสี่วันแล้วก็มีการตรวจเรื่องของโควิด
อ่า ครับ ครับ
ผลผลการตรวจโควิดนี่ก็เป็นลักษณะ negative มามาตั้งแต่โน่นอยู่แล้วแล้วก็มาถึงที่บ้านเราใช่ครับแล้วก็
อ๋อแต่ต้นทางแล้วนะฮะ อ๋อ
มาถึงที่บ้านเราเองก็จะมีการแยกเป็นกลุ่มไว้ก็คือกลุ่มมาจากประเทศไหนก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นที่เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
bubble
ครับครับ
เป็นเป็นเป็นกลุ่มก้อนของเขาเองแล้วก็พักอยู่ตาม site ตามโรงแรมที่เป็นที่เป็นที่พักแล้วก็อยู่กักตัว
ฮะ
quarantine ตัวนั้นอยู่อีกสิบสี่วันเหมือนกัน
ครับ
ในระหว่างสิบสี่วันนี้เราก็มีการตรวจโควิด เอ่อ สิบเก้า ทั้งทั้งก่อนเข้าแล้วก็เอ่อแล้วก็ช่วงประมาณสักวันที่สิบกว่าเนี่ย
ครับ
อีกรอบหนึ่งก็คือทุกคนก็
ห้ามออกนอกโรงแรม
ใช่ครับก็คือแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่เป็นเหมือนควอรันทีนต่างๆพวกนี้แต่ว่าการห้ามห้ามออกก็ไม่ได้บอกว่าไม่ไม่มีการซ้อมเพราะจุดที่ซ้อมก็จะเป็นเป็นจุดที่เป็นจุดเฉพาะ
ครับ อ๋อ
เพื่อที่จะให้เขาได้มี weight training แล้วก็มีการออกกำลังกายที่มีการฟิตร่างกายอะไรต่างๆตัวนั้นอยู่เพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นมาตรฐานสากลไปเลยนะครับในเรื่องของการจัดการแล้วก็เวลาที่มาเดินทางมาที่สนามแข่งขันก็จะก็จะมีลักษณะเป็นมีมีมีรถ
ครับ ครับ ระบบปิดนะฮะ
โดยสารเฉพาะเป็นระบบปิดอะไรต่างๆพวกพวกพวกนี้มามาถึงแล้วก็มีจุดมีห้องพักในจุดของของห้องพักเองก็จะมีระบบอะไรต่างๆที่จะต้องมีการดูแล
อืม ครับ
นะครับอะไรต่างๆตัวนั้นจะเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยมันมันมันก็เลยทำให้แล้วแล้ว ด้วยความที่เรายังไม่ได้อนุญาตที่จะให้ คนเข้าไปชมแต่ใช้วิธีลักษณะของการถ่ายทอดอะไรต่างๆพวกนี้
อ่าทางเอฟ บี Live อืม
ซึ่ง ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยพนักงานที่ที่ดูแลอยู่ในลักษณะที่พนักงานถ่ายทอดเองหรือพนักงาน ของการจัดการแข่งขันเองก็ก็ก็จะพยายามที่จะโปรเทคตัวเองเรื่องต่างตัวนั้นเองแล้วก็
ครับ
พยายามอยู่ในระยะห่างๆกันเรื่องต่างพวกนี้แล้วก็มีการทำความสะอาดพื้นผิวแต่ละที่ต่างๆตัวนั้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็คือที่ผ่านๆมาก็คือ
อ๋อ
ทุกอย่างก็เป็นเป็นไป อย่างที่เรา คาดหวังไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับในส่วนพวกนี้
ครับ ครับส่วนส่วนนักกีฬาที่เป็นนี่เราดูแลยังไงครับคุณหมอ ที่ติดเชื้อไป
นักกีฬาที่เป็นเนี่ยเราเราก็ดูเราก็ดูแลในส่วนของการที่ ลักษณะของการที่พูดง่ายคือดูแลตามอาการถ้าในลักษณะของถ้าถ้าไม่เขาไม่ได้มีอาการอะไรก็
ครับ
สุดท้ายเนี่ยภูมิต้านทานของร่างกายของเขาเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ทำลายในส่วนของเชื้อพวกต่างๆพวกนั้นเองแล้วก็มีการ
อ๋อไม่มีเชื้อเพิ่มนะฮะ
ก็คือมันจะไม่มีเชื้อเพิ่มไม่มีอะไรต่างๆเพราะจริงๆเนี่ยก็คือด้วยความที่สมรรถนะของของตัวนักกีฬาเองก็ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็เขาไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆตัวนั้นอยู่เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีเชื้ออยู่ตรงนั้นอยู่เนี่ยมันก็มันมันก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายอะไรต่างๆเขาได้
อ๋อครับครับครับ ครับ อ๋อครับครับ
อะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นตัวตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเออมันอาจจะดูเหมือนน่ากลัวแต่ถ้าหากว่ามันอยู่อยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะเรียกว่า สู้กับมันได้เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายให้กับบุคคลอะไรต่างๆตัวนั้นได้ในส่วนนี้นี่
อืมครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ถามว่าไอ้ทำไมเราถึงต้องมาเข้มงวดว่าเออคนมันจะติดคนนี้จะไม่ติดอะไรต่างๆพวกนี้แต่ทีนี้ถึงแม้ว่าจะติดแต่ทีนี้ไอ้คนที่ติดเนี่ยแข็งแรงมันก็ไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
แล้วก็ไอ้คนนี้เนี่ยไม่ได้เอาไปแพร่ให้กับคนอื่น นะครับตรงนี้มันก็ทุกอย่างมันก็จบหมายความว่ามันก็จบอยู่ที่ตัวคนคนนั้นไปเลยก็คือนักกีฬาคนนี้ก็หมายความว่าเป็นจุดสุดท้ายที่เชื้อเชื้อกลุ่มนี้จะอยู่กับเขาแล้วก็กำจัดที่ตัวเขาไปเลยนะครับแล้วก็
อืม
ไม่สามารถที่จะไปแพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่นได้นะในส่วนพวกนี้นะครับ
ครับ ครับเอ่อนักกีฬาไทยก็ต้องเข้าที่พักด้วยใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนกันครับนักกีฬาไทยก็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 ต้องกักตัวเหมือนกัน
ไม่ได้มีสิทธิพิเศษเลยนะไม่ใช่นะ
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าตรงตรงนี้มันเป็นมาตรฐานอันเดียวกันทั้งหมดในลักษณะของการที่จะต้องเอ่อต้องหมั่นดูแลเราก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็โอ้โหแต่ขนาดว่าตัวเล็กๆนะฮะโอ้แต่
ครับ
ดูเขาวิ่งดูเขาโยกอะไรต่างๆพวกนี้เอ๊ะเรายังมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมสมรรถนะเขาเก่งจังเลย
แข็งแรงแข็งแรงมาก ครับ
แข็งแรงมากนะฮะเรื่องต่างพวกนี้นะฮะ
ครับอ่ะเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่คุณหมอครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับดีครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นายแพทย์ดนัย ธีวันดานะครับรองอธิบดีกรมอนามัยท่านผู้ฟังครับก็คุยกันหน่อยในช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวรูปแบบการจัดการแข่งขันกีฬาแบบนี้เนี่ยเข้าใจว่าทาง ไอ โอ ซี เองก็คงจะเอาไปเป็นแบบอย่างนะครับได้ข่าวมาอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอว่าทางการญี่ปุ่นเขาจะเอาอย่างไงก่อนค่อยมาเพิ่มเติมกันนะครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงเล่าลือวันนี้เริ่มเอ่อเรื่องของการเริ่มใช้กฎหมายคุมกิจการดูแลผู้สูงอายุแล้วนะครับพร้อมกับคำแนะนำให้ดูแลผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ด้วย ดูอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าลือนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้จัดกิจกรรมพิเศษชื่อว่าช็อปกันทุกวันอังคาร at Shopee สิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินนะครับรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาททุกวันอังคารคำถามคือกิจกรรมดังกล่าวจะมีการจัดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีพศอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ